Make it clap.
Mumgame-Shop บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัล เยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้อง Mumgame-Shop
โอเคกันด้วยเลยนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านกันด้วยเลยนะครับผมนะ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมไดมอนด์นะครับนะวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำแบบวิ่งเหมือน เดอะแฟลช นะครับอย่างกับต้นคลิปเลยนะครับผมนะ แล้วก็มีแอปดีๆมาแนะนำด้วยเหมือนกันนะครับผมนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมใหม่กันก่อนนะครับผม โอเคอะไรนี่ไม่รู้เหมือนกันนะ รับไปก่อนนะครับ แล้วก็ได้ยินข่าวว่ามีกิจกรรมอะไรอ่ะ อ่า ลูกซองเหรอ เดี๋ยวเราผมลองมาดูก่อน อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวลองเล่นสักแป๊บหนึ่งกันนะครับผมนะ ขอยื้อเวลาไว้ก่อนละกัน โอเค กดหนึ่งร้อยเลยครับ ปึ๊บ ออกไหม <laughs> ไม่ออกสักอันเลยครับคุณดู ก็กิจกรรมนี้น่าจะแบบคงแบบเกลือเยอะอยู่นะ โอเค รู้เรื่องเลยครับผม ได้ไหม อันนี้ไม่ได้ โอเคนะครับผมนะ เราแก้มารอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสอนกันเลยครับผม โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในหน้าเดสก์ท็อปมือถือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ แอปที่ต้องใช้ก็มี KineMaster หรือ KineMaster ก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็แอปตัวนี้นะครับผม นี่สองแอปนี้เลยนะครับ แล้วก็ลิงก์โหลดสายไฟล์ก็อยู่ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับผมนะ โอเคนะ แล้ว แล้วเราก็อ่ากดเข้าไปที่แอป KineMaster กันเลยครับผม โอเคนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในแอป KineMaster เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เรากดบวก layer เลยนะครับ แล้วก็ สิบหกทับเก้านะครับ โอเคนะครับ พอเรามาหน้านี้นะครับ แล้วเราก็เลือกหาช็อตของท่านผู้ชมเลย นี่ก็เป็นช็อตนี้นะครับ โอเค ผมขี้เกียจไปเล่น map ใหญ่นะ ก็เลยเอาโซนไปก่อนแล้วกันนะครับคนดู โอเคนะ เฮ้ย เสียงดัง เสียงดัง โอเค นี่ เดี๋ยว ผมจะเป็นตอนนี้แล้วกัน โอเค แล้วเรากด layer นะครับ แล้วกดตัดไกลนะ แล้วก็ตัด อ่า ตัดไปทางซ้ายนะครับ นี่ แล้วก็ดูเลยนะครับ แล้วก็ปึ๊บ โอเค เดี๋ยว ผมจะหันจอมาทางนี้นะ แล้วก็กดตันไกลนะครับ นี่ แยกที่หัวอ่านนะครับ แล้วก็ปึ๊บ หาดูอีกหัวหนึ่งครับ โอเค หัวหนึ่งก็จะอยู่ประมาณตรงไหนเอ่ย ปึ๊บ ปึ๊บ จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็กดตัดไกลนะครับ ตัดไปทางซ้ายนะครับ มันก็เหมือนตัดแบบเป็นช็อตเป็นช็อตนั่นแหละนะคนดู นี่ ปึ๊บ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วเราก็กดมาที่ อ่า ไอ้ตรงนี้นะครับ นี่ ก็ตัดไป ทาง อ่า ทางขวาหัวอ่านนะครับ แล้วก็เอามาที่ layer ตัวนี้นะครับผม แล้วก็กด อ่า นี่เลย ตรงนี้นะ บันทึกรูปภาพนะครับ โอเค แล้วก็ดูไปสักพักก่อนนะครับผม ปึ๊บ ช็อตนี้นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ โอเค แล้วก็ทำอันนี้ด้วยนะครับ เหมือนเดิมเลย โอเค ทำมาสามรูปนะครับผม เราไปเข้าอีกแอปหนึ่งกันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในแอปอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เราสามารถโหลดได้ที่ Play Store ทั่วไปเลยนะครับผมนะ โอเค เราก็กดเข้าไป อ่ะ รูปภาพเลยนะครับ แล้วก็เลือกภาพเลยนะครับ ก็จะเป็นภาพนี้นะ เราสักครู่นะครับผม โอเค แล้วก็มีโฆษณาอะไรแล้วก็กดข้ามๆไปนะ ก็โอเค กดกากบาทนะครับ แล้วก็กด อ่า ยางลบนะ แล้วก็ลบตัวละครนะครับ ปึ๊บ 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 โอเค รอเขาประมวลผลนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แต่ก็ค่อยๆตัดนะครับผม อันนี้เล็กๆลงกว่านี้ก่อน โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ขออนุญาตตัดกันนะครับคนดู ผมนั่งผมอยู่ใกล้ๆตัวนี้ก็อาจจะไม่แบบเนียนเท่าไหร่นะ ปึ๊บ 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 โอเค ลบไปครับผม ลบ ปึ๊บ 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 โอเค รอประมวลผลกันนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ตัวมันก็ อ่า นี่นะครับ ทำให้เนียนๆนิดหน่อย ไม่ใช่ดิ <laughs> มันเนียนยากนะครับ ถ้าอยู่แบบที่อะไรแบบอย่างนี้นะ ต้องอยู่หาที่โล่งๆนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนภาพดีกว่านะคนดู โอเค เอาเป็นภาพ เป็นภาพนี้แล้วกัน ภาพนี้น่าจะได้อยู่นะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับผม ตัดรูปไป ปึ๊บ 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 รอสักครู่นะครับโอเค ได้ประมาณนี้นะครับเราก็กดบันทึกเลยนะครับ นี่แล้วก็จะมีโฆษณานะครับผม แล้วก็ข้ามมันไปนะ กดกากบาทเลย แล้วก็กดบันทึกนะครับนี่ โอเคนี่ก็เป็นบันทึกเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โอเคโอเคนะครับพอเราได้ภาพมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็อาจจะไม่เนียนนะครับเพราะว่าผมแบบนี้หน่อยนะ คุณก็สามารถลบตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าเรายังไงแล้วก็แบบเข้าแอปไปปรับจอใหญ่เหมือนเดิมนะครับ โอเค ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับโอเค แล้วก็ตรงนี้ให้เป็นประมาณสัก เอาเป็นสี่หรือสามก็ได้นะครับ แล้วขยายมานะครับโอเค เราก็กดมาที่ layer นะครับแล้วก็ media นะครับแล้วก็หาวิดีโอนะครับที่ผมให้โหลดไว้นะครับ ก็จะเป็นวิดีโอประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวหาก่อนนะครับอ่า อันนี้เราวิ่งออกใช่ไหมแล้วก็หาจังหวะตอนเราวิ่งออกนะครับ ปึ๊บโอเค แล้วกดอ่าเลื่อนลงไปนะครับนี่ หน้ากดหน้าจอนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ปรับให้เป็นภาพเต็มเลยนะครับ เรามาไว้ด้านหน้านะครับประมาณเท่านี้นะ ปึ๊บ โอเค เราทำให้เล็กลงนั่นแหละ แต่เต็มหน้าจอที่หนึ่งประมาณนี้ เอาเต็มหน้าจอเลย เออปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ควรเอา เอาไหนดีอะ จะหาก่อนนะครับคนดู มันมีแต่อันหน้าจออันเดียวนั่นแหละหน้าจอเนี่ย แต่แสงมันหลงหลงเหลือๆโอเคช่างมัน ปึ๊บฟึบ นี่นะ ปึ๊บ แล้วก็ หาจังหวะตอนมันเข้ามานะครับ ไม่ใช่นี้ กดผิด โอเคหาจังหวะตอนมันเข้ามานะครับโอเคก็จะเป็นช็อตนี้นะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับหน้าจอ นี่ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ปรับตรงนี้ให้เป็นสามนะครับ ปึ๊บ สามวินะ เดี๋ยว สามวิหรือสามเซียวก็ไม่รู้ ช่างมันเถอะ เออ อ๋อปึ๊บโอเค สามหรือสี่ก็ได้นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ผมต้องเปลี่ยนแล้วแต่มันเป็นแบบแปลกๆนะครับอันเนี้ย layer นี้ก็ต้องเปลี่ยนก่อนมาที่ layer media อ่า จังหวะตอนมันเข้าอันไหนเอ่ย อันนี้ก็ได้ หน้าจอ ใช่เหรอก็ดูมันตอนเข้าหรือตอนออกวะ ตอนออกสิ สวยหมดละปึ๊บปึ๊บโอเค ก็ได้ประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคเราก็กดบันทึกไปเลย บันทึกไป ปึ๊บ อันนี้ก็อันเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครอยากปรับภาพสวยก็ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็เนี่ยถ้ายังมีแบบโลโก้อะไรพวกนี้นะครับคนดู โลโก้อะไรแบบเนี้ยเราดู ปึ๊บ เนี่ยโลโก้เนี่ย ทุกคนก็กดมาที่ layer ตรงนี้นะครับแล้วกดนี่ปรับเป็นจอ ขยายเข้าไป ประมาณเท่านี้นะครับ ให้เห็นเลือดได้ก็ดีโอเค ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลย ปึ๊บ ก็เห็นอยู่นิดเดียวนะ ดังนั้นก็เราก็ ขยับมาทางนี้ โอเค นะครับผมนะ ก็ลองไปหาโหลดภาคโปรเอาเองเลยนะครับผมนะ ถ้าโหลดในที่ Play Store ก็จะมีอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าปรับภาพสวยกดมาที่ layer ตรงนี้นะครับ ปรับแต่งสีนะครับ ความอิ่มตัว หนึ่งร้อยเลย นี่ ก็ภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ปึ๊บ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ใครอยากให้ผมสอนแนวไหนก็อย่าลืม อ่า คอมเมนต์เลยนะครับผมนะ ถ้าคอมเมนต์ไหนที่ผมแบบทำได้ผมก็จะมาสอนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ